อี พี นี้เดี๋ยวพามาทำกับดักจับ Griffin ง่ายๆกันนะครับ มาดู map กันก่อนนะครับ อันนี้ map Ragnarok นะ พิกัด พิกัดนี้ สามสิบเจ็ดจุดสอง แนวตั้ง ยี่สิบห้าจุดหนึ่ง แนวนอนนะครับ map อยู่ตรงนี้เลย อ่ะ ทีนี้อุปกรณ์ในการสร้างกับดัก Foundation หนึ่ง อัน Railing หนึ่ง Hatch Frame หนึ่ง Double Door Frame สาม อันนะครับ แล้วก็ Door Double Door อีกหนึ่งอัน แค่นี้เองครับ อุปกรณ์นะครับได้ในตัวเองเลยหาง่ายมาก ถ้าเป็นตรงไหนดี ตรงนี้ละกัน นี่ อืม วาง Foundation ไปก่อนครับ ต้องวางที่ อันนี้ อันนี้ผมจะหันมาฝั่งนี้จะได้ง่ายๆ อันนี้วางต่อกันนะครับ Double Door Frame เนี่ย วางต่อกันสองอัน แล้วก็ ซ้ายมืออีกอันนึง โอ้ จะมืดแล้วนี่ อันนี้ก็วางข้างบนเหมือนเดิมครับ Railing Railing นี่วางข้างล่างเลยครับ ข้างล่างขวามือ ตรงข้ามกับประตูนะ ประตูที่เราจะวางก็คือซ้ายมือนะ วางประตูแค่นี้เองกับดัก แล้วก็ไปล่อมันมาฮะ ตะกี้ผมเห็นมันบินอยู่แถวๆนี้ อย่าเพิ่งมืดได้ไหม นี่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  นี่ไงนี่ไง ตามฉันมา หายากมาก เข้าแก๊ปครับ ล็อกประตู ปึ๊บ สะดวกสิ ไหนที่สุด ขอสลบ จับยันว่างอะจับยันว่าง ป้อนยาสลบรอไว้อะ เอา เนื้อน่องนี่แหละ กินสองคำ โตเลย ร้อยสี่สิบสอง ว้าว ไม่ต้องมีอ่านนะครับ สามารถขี่ได้เลย
Griffin Magnificum is undoubtedly a.
เฮ้ย ฟินมาแล้ว พุงเหลา ปึ๊บ ขึ้นไปสูงๆครับ แล้วก็ดิ่งลง จวด อย่างนี้เลย ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ